สวัสดีครับมนุษย์โลก สวัสดีครับพี่น้องชาวชนชาวไทยชาวต่างชาติ ชาวต่างดาว ชาติพงษ์ชาติพันธุ์ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับสวัสดีท่านที่ชมอยู่เป็นประจำนะครับ หรือไม่ประจำ หายหายมามาก็สวัสดีครับ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับชีวิต สิ่งเดียวที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้นั่นคือท่านไม่คิด ไม่เก็บเรื่องแย่ๆมาคิดนะครับ ฟังแต่เรื่องดีๆหาสิ่งดีๆใส่ตัวใส่ชีวิตนะครับ พลังลบทั้งหลายรอบๆตัวนะครับ ถ้ามันเข้ามาท่านก็ดีดมันออกไปกระโดดถีบมันออกไปบ้างนะครับทำให้ชีวิตมีความสุข ชีวิตท่านมีความสุข แน่ๆนะครับท่านคือคิดมองโลกในด้านดีนะครับหรือว่าทัศนคติด้านบวกนะครับอยู่ที่ท่านนะครับอยู่ที่ท่านเพราะว่าความทุกข์กับความสุขมันอยู่แค่ความคิดนี่แหละครับไม่ได้อยู่จากที่อื่นที่ใดเลยนะครับอยู่ที่ความคิดนะครับ คิดให้มีความสุขมันยังมีความสุข ไม่ต้องห่วงหรอกครับเป็นหนี้สินนะครับมันเป็นทุกคนนะครับ เป็นมากเป็นน้อยเป็นครับส่วนใหญ่เป็น ใครไม่มีหนี้สินนะมันเป็นมนุษย์ประหลาดอย่าไปคบมัน <laughs> เพราะคนรวย เป็นหมื่นล้านแสนล้านเขาก็มีหนี้นะครับมันคือความสมดุล นะครับวันนี้มาเปิดไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะครับว่าเป็นอย่างไรชมกันครับ เริ่มใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ใบที่ 7 อย่าลบอย่าลบ ใบที่ 8 ใบที่ 9 ใบที่ 10สถานการณ์ 1ใบที่ 1 และใบที่ 2บ่งบอกถึงสถานการณ์ The Fool มนุษย์บันเทิงครับ สี่ถ้วย เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก ดีไปหมดแล้วอ้าว10ถ้วย The Sun ด้วย The Wheel of Fortune นี่ไพ่ดีอันดับ 1 ของสำรับนี่ไพ่ดีอันดับ 3 ของสำรับนะครับ The Moon หงอยหงอยหงอยร้อน ห้าถ้วยซึมเศร้า ชิงถ้วยกินเก่ง สี่ไม้เท้า แล้วก็คิงไม้เท้านะครับ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ ปิดไว้หน่อย แล้วทำไมไม่หาที่เป็นพื้นธรรมดาอ๋อก็อยาก ชอบใช้พื้นเนี้ยครับ <laughs> ดูแล้วงงป่ะไม่น่างงนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1อันนี้มันเป็นลวดลายของผ้านะครับไพ่เห็นแผ่นเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับมีลวดลายของผ้า อ่ะนะครับมาชมกันมีไพ่ใหญ่คือ The Fool The Sun The Wheel of Fortune The Moon นะครับ The Moon มี4ใบนะครับ ไพ่ใหญ่ใช้โชคเรื่องการงานนะครับใช้โชคเรื่องการงานนะครับ The Sun บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับบ่งบอกถึงสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ไพ่กงล้ออาจจะเป็นเรื่องของชะตากรรมหรือเรื่องของลิขิตเรื่องของสิ่งที่มันจะเจอมันเป็นอะไรอ่ะมันถึงวาระของมันประมาณนั้นนะครับ เหมือนท่านกำลังจะดีหรือท่านดีขึ้น หรือท่านกำลังจะดิ่งลงเนี่ยดูจากไพ่นะครับน่าจะเป็นช่วงที่ดีขึ้นนะครับอ่ะมาดูไพ่การงานนะครับมีคิงไม้เท้าแล้วก็สี่ไม้เท้าการงานถือว่าดี คิงไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นดีขึ้น เบื่องานซ้ำซากจำเจแต่จริงๆอะ The Fool จริงๆมันเหมือนว่างเปล่าเหมือนตกงานก็ได้นะเหมือนไม่มีงานทำก็ได้หรือมีงานทำแต่งานมันแบบงานบันเทิง งานบันเทิงรื่นเริงตลอดเนี่ย ผับบาร์คาราโอเกะอ่ะใช่ นักร้องนักแสดงใช่ เกี่ยวกับความบันเทิง หนังสือขายหนังสือก็ใช่ ท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์นำเที่ยวก็ถือว่าใช่ The Fool The Fool เนี่ย มันหมายถึงสถานการณ์จังหวะชีวิตของท่านน่ะ ไม่ได้จับจดจับจ้องอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมากมายครับใช้ชีวิตหาความสุขใส่ตัวแค่นั้นน่ะบันเทิงแล้วนะครับสี่ถ้วยเนี่ยหมายถึง โลเลยังลังเลยังเลือกไม่ถูกเพราะว่า The Fool ไม่ชอบอะไรที่เป็นการกำหนดบังคับอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ The Fool แปลว่า ไม่รู้ก็พร้อมจะเรียนรู้ไม่เคยเจอก็จะไปนะครับ จะอันตรายไม่อันตรายไม่รู้ขอให้ได้ไปให้ได้ทำก่อนนะครับ เพราะนั้น เรื่องของการงานหน้าที่การงานมีไพ่ใหญ่ตั้ง4ใบนะครับนี้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้เกี่ยวกับงานทุกอย่างที่ท่านถนัด ทำได้สำเร็จหมดอันนี้เกี่ยวกับความคิดจินตนาการนะครับไพ่ The Moon เนี่ย The Moon ส่วนใหญ่มันเป็นไพ่ของคนสิ้นหวังคนท้อแท้ คนผิดหวัง คนที่ถูกกระทำคงที่อยู่ในบุคคลไปอยู่ในสถานการณ์หรือสถานที่ที่มัน เป็นมลพิษภาวะทางจิตใจทางอารมณ์ถือว่าใช่หมดนะครับ ถ้าเรื่องการงานเกี่ยวกับการสงเคราะห์การช่วยเหลือนะครับ ต่อมามาดูเรื่องการเงินนะครับไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นนะครับแต่มีไพ่ทรัพย์สินเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเงินไม่ได้โดดเด่นนะครับหน้าที่การงานอ่ะมันดีการเงินก็จะดีตามนะครับ อาจจะ ดีน้อยดีมากก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการเงินนะไม่โดดเด่นแค่นั้นเองนะครับเนี่ยมันไม่มีไพ่การเงินต่อมาเรื่องของความรักไพ่ความรัก4ถ้วย10ถ้วย5ถ้วย นะครับ10ถ้วยเนี่ยคือความรักที่สมบูรณ์แบบแล้วแต่งงานมีลูกมีเต้ามีครอบครัวเจอคู่ชีวิตที่ดีแล้ว4ถ้วยนี่กำลังชั่งเลือกอยู่ไม่รู้จะเลือกใครดีคือมันดีหมดเลยทั้ง 3-4 คนที่คบอยู่ที่คุยอยู่ นะครับ เลือกไม่ได้นะครับ โลเล5ถ้วยหมายถึงครึ่งครึ่งกลางๆเบื่อเบื่ออยากอยากเนี่ย ซึ่งมันมี10ถ้วยความสมหวังในรักจะบอกว่าผิดหวังไม่ได้เหรอได้ครับบางทีอะครับคุณเคยเห็นคู่รัก ผัวเมียที่แบบ เขาอยู่ด้วยกันมานานน่ะเตาะ ทะเลาะเบาะแว้งตีกันหัวล้างข้างแตก ยิ่งตีกันยิ่งลูกดกยิ่งทะเลาะกันยิ่งแบบไม่เลิกมันเป็นอย่างนั้นแหละครับบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับคู่เวรคู่กรรมมันก็เหมือน จะอยู่แบบสบายใจเลยก็ไม่ได้จะเลิกกันไปเลยก็ไม่ได้มันติดกับภาระติดกับหน้าที่ติดกับความผูกพันนะครับ แล้วก็คิงถ้วยนะครับนั่นคือมองโลกในด้านดีของความรักเสมอนะครับถ้วยเนี่ยพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะช่วย ครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักนะครับ ขึ้นมา The Fool The Sun เนี่ยความรักอ่ะมันดี อยู่ที่ว่า ความมองความหมายว่าดีแต่ละคนนะมันมองไม่เหมือนกันอย่างผมมองอ่ะมี The Moon เนี่ย The Moon ก็ใช่ ความรักที่ไม่สมหวังนะครับเหมือนเขานอกใจเหมือนเขาแอบไปมีคนอื่นเขาไม่มาใส่ใจสนใจเราบางทีผมบอกแล้วนะครับว่าไพ่เนี่ยมันเรื่องของจินตนาการบางทีคุณก็คิดไปเองเขาอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับเนี่ยสี่ถ้วยเกิดความโลเลบางทีอ่ะ เราไปแว่วได้ยินเขาพูดอะไรเกี่ยวกับ แฟนเราบางทีมันไม่ได้เป็นเรื่อง ร้ายแรงหรือว่าเรื่องมันจะต้องจบหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีที่ The Moon อ่ะมันชอบตีตนนะครับว่าหูเราอาภัพเราเป็นไม่ดีเขาถึงเขาไม่อยากอยู่กับเราเขาถึงไม่สนใจเราเขาคงเบื่อแล้วล่ะนั่นแหละยิ่งคิดแบบนั้นนะมันยิ่งเป็น <laughs> กฎของจิตใต้สำนึกมันเป็นอย่างนั้นไม่รู้หรอกคุณชอบหรือไม่ชอบ รู้จิตรู้อย่างเดียวว่าคุณรู้สึก มีอารมณ์ร่วมแบบไหน สิ่งเหล่านั้นแหละจะเข้ามาหาคุณนะครับคุณคิดว่าคุณผิดหวังความรักคุณไม่สมหวังมันก็จะเข้ามาไม่สมหวังอ๋อคนที่ไม่ชอบสมหวังในความรักมันก็จะสร้างสถานการณ์หรือพาท่านหรือนำท่านไปสู่เรื่องแบบอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นความรักมันไม่ถึงกับเลวร้ายอะไรยังอยู่ยังอะไรกันได้คุยกันได้นะครับเพียงแต่ว่าโลกส่วนตัวสูงเกินไปมีอะไรก็คุยกันปัญหาที่มันเกิดเรื่องความรักหรือปัญหาแทบส่วนใหญ่อะจะเป็นคู่รักหรือเป็นคู่ชีวิตแล้วแต่แหละ มันเกิดจากไม่คุยครับมีปัญหาแล้วไม่คุยกันนะครับ แล้วก็อดทนทนไปทนได้ทนไปอย่างเงี้ยมีปัญหาแล้ว ไม่หาทางออกร่วมกันนะครับนั่นแหละปัญหาความรักนะครับตอนนี้ก็แยกๆกันอยู่บ้างนะครับยังไม่ถึงขั้นแตกหักเลิกลาหรอกแค่มันถึงวาระหนึ่งที่ต้องแยกกันอยู่ เจอกันให้น้อยๆไม่ได้แบบบอกว่าเลิกกันนะเพราะ5ถ้วยมันไม่เลิกหรอก เห็นไหมมันยังมี2ถ้วยตั้งอยู่มันยังไม่ได้ล้มนะครับ มันก็เลย บ่งบอกว่าห่างๆกันบ้างกันนานเจอกันทีมันจะได้แบบรู้สึกว่า คิดถึงกันห่วงใยกันบางทีอ่ะ คู่รักบางคู่ก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันคือการแก้เคล็ดนะครับเพราะฉะนั้นความรักอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอย่าเพิ่งคิดไปเองนะครับ ทุกอย่างมันมีดีมันมีเสียนะครับมันไม่ราบรื่นตลอดแต่มันก็ไม่ได้เละเทะตลอดเหมือนกันนะครับความรักถืออยู่ในเกณฑ์ว่าไม่ได้ย่ำแย่นะครับอยู่ที่ท่านนะครับจะบริหารจะแสดงความรู้สึกหรือนะครับคุยกันยังไงนะครับ ถ้าไม่มีใครคุยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือพูดคุยเนี่ยได้ทั้งสองคนนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาดูเรื่องของสุขภาพนะครับซุ่มซ่าม <laughs> ไพ่ The Fool นี่มีโรคภัยไข้เจ็บกับเรื่องซุ่มซ่ามครับ The Moon เป็นโรคเป็นซึมเศร้านะครับจะถึงขั้น panic แล้วด้วย panic นี่คือไกลมากนะโรคซึมเศร้ามันเกิดจากสารเคมีในสมองมันหลั่งไม่สมดุลกันเนี่ยเขาเข้าใจง่ายๆเลยสารในความสุขกับสารกับความทุกข์เนี่ยสารสุขกับเศร้าเนี่ยมันหลั่งไม่สมดุลกัน สารในความสุขหลั่งเยอะมันก็กลายเป็นคนร่าเริงบันเทิงใจไม่รู้จักสลดเล่นตลอดมีความสุขอัลลงอัลเลิศอะไรที่เขาว่านะนั่นแหละหมอบอกเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าแบบร่าเริงนะครับความสารความสุขหลั่งเยอะมันต้องไปลดพลังก็ใช่ The Moon เนี่ยคือโรคซึมเศร้าที่บอกว่าไบโพล่าและ panic มันเป็นถึงขนาดนั้นน่ะบางทีไม่รู้ตัวเองอ่ะบางครั้งได้ยินเสียงหูแว่วหูแว่วเนี่ยใช่นะ The Moon ถ้าความรู้สึกผมมันเหมือนว่าสถานที่ที่คุณอยู่อ่ะมันมีอาถรรพ์มีอะไรบางอย่างมีอะไรที่มันไม่ดีอ่ะคุณรู้สึกย่ำแย่ทุกครั้งที่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ กลับมาบ้านนี่แหละหรือว่าอยู่ในที่ทำงานหรือที่ใดที่หนึ่งท่านไปแล้วท่านฝังใจมันติดอยู่กับตรงนั้นน่ะนั่นแหละครับ สิ่งที่ท่านอยู่รอบตัวรอบด้านอาจจะมี อะไรท่านรู้สึกว่าแย่ อย่าจมอยู่กับตัวเองมากนะครับได้ไพ่ The Moon เนี่ยนะครับ มี The Sun อยู่ทั้งอันเนี่ย The Sun เนี่ย The Sun คือพลังหรือแรงเกื้อหนุนที่ไม่มีที่ท่านบอกไม่ได้ว่ามันเป็นใครบางทีจริงๆไพ่ The Sun บางทีก็เรียกว่าเด็กให้โชคนะครับเนี่ยมีไพ่เป็นรูปเด็กนั่งอยู่บนม้ายูนิคอร์นเนี่ย ท่านดูความสบายตาไม่สบายตาเทียบกันเนี่ย เห็นไหมรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจำอันเนี้ย ปิดไปเลยแล้วกัน <laughs> ชีวิตมีความสุขแล้วเนี่ย นะครับ สุขภาพไม่มีอะไรที่ร้ายแรงย่ำแย่นะครับ สุขภาพจิตของท่านนั่นแหละครับ วิธีคิดของท่านนะครับ มันจะบั่นทอนแล้วมันจะนำท่านไปสู่สิ่งที่แย่ลงเรื่อยๆครับ คือไพ่เดอะมูนที่ผมบอกเนี่ยดู นะครับ วิธีการที่เอาชนะ สิ่งเหล่านี้ได้ก็คือ เดินหน้าลุยชนกับมันนะครับ เจอมันให้บ่อย เจอมันให้บ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆ เดี๋ยวสักวันก็ ชนะมันเองอ่ะ หรือไม่ก็ชินไปเองอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เรื่องความรัก เรื่องความ อะไรอ่ะ ความสุขหรือความทุกข์อ่ะ มันมีมาทุกคนอ่ะ มีเข้ามีออกอ่ะ คนเกิดวันเดียวกัน เกิดใกล้กันเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนฝูง บางชีวิตมันไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นความร้ายแรงของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ ในการใช้ชีวิต บางคนบอกแค่นี้พอ บางคนบอกไม่พอ บางคนบอกว่าเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว มีแฟน มีคู่ชีวิตดี ไม่ดีอ่ะ มันคือความคิดอ่ะ ที่มันไม่เท่ากัน เกิดจากมูลนะครับ จินตนาการนะครับ จินตนาการ ก็จินตนาการที่สิ่งดีๆเนี่ย ถ้าพูดถึงความรักมีสี่ไม้เท้าก็ถือเป็นครอบครัวที่มั่นคงแล้วนะ แต่มันเป็นเรื่องปกติครับ ที่ครอบครัวจะมีปัญหาอยู่บ้าง มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ประจำวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ มีปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับ ภาพรวมนะครับ เป็นภาพรวม ผมจะตีความ ผมจะ อ่านไพ่แบบกว้างๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆลงไปนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับ ท่านสงสัยเรื่องอะไรนะครับ การเงินเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยจะได้คืนไหม โดนยืมไป ถ้าอยากได้คืน สมมุตินะ ว่ามีปัญหาเรื่องการเงินยืมได้คืนไหม ได้คืนจากผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละ ท่านทวงเองมันไม่คืนแน่ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ฟ้องผู้ใหญ่ฟ้องหัวหน้าฟ้องเจ้านายมันนะ เดี๋ยวมันก็คืนเนี่ย วิธีทางออกเห็นไหมประมาณนั้น จะลงทุนดีไหม ลงทุนเกี่ยวอะไรอ่ะ ถ้าความบันเทิง ทำอาชีพเกี่ยวกับความบันเทิง ใส่ไปเลย ของเก่าของโบราณของสะสม ใส่ไปเลย ของที่ให้ความรู้สึก บางครั้งอ่ะ มุมมองและความรู้สึกอ่ะ บางคน นึกถึงความโศกเศร้าแล้วมาแต่งเป็นนิยายขายได้อ่ะ นั่นก็คือไพ่เดอะมูนเหมือนกันนะ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เข้ามาชมใหม่ สวัสดีด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผู้ชมใกล้ถึงเป้าหมายที่ผมนึกที่ผมสะกดจิตไว้แล้ว ก็พวกท่านนะครับเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อช่องนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าหรือว่าคน ทั้งเก่าทั้งใหม่อ่ะถ้ายังไม่ได้กดติดตามกดแชร์กดไลค์ก็ช่วยกันหน่อยนะครับก็ ทักทายกันมานะครับสอบถามกันมาถ้าเกิดว่ามีเรื่องทุกข์ใจอะไรนะครับถ้า เปิดไพ่เนี่ยท่านไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือว่ามันไม่ครอบคลุมท่านก็สงสัยก็สอบถามมาได้หรือทักทายกันมาได้นะว่า หนูดูอยู่นะพี่อย่าพูดมากเกินไปนะขอบคุณครับทักทายมาติชม จะคุยจะอะไรก็ได้นะครับให้รู้ว่า มีคนชมอยู่นะมีคนดูอยู่นะ อ่ะนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยนำทางท่าน มีสติปัญญาดีนะครับไพ่ The World ไม่ใช่ไพ่ The Moon และ The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ด้านดีนะครับเรื่องของชะตาเรื่องของเราคิด อ่ะเพราะฉะนั้นขอทุกท่าน ตั้งจิตมีสมาธิขอเปิดจิตในนะครับรับพลังงานดีๆพลังงานบริสุทธิ์ จากจักรวาลจากธรรมชาติดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆนะครับเพื่อปรับสมดุลในร่างกายให้ท่าน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพื่อปรับสมดุลทางจิตใจให้ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งมีสติ นะครับมีสมองมีปัญญาที่ดีฉลาดเฉลียวเท่าทันคน ขอให้พลังงานบริสุทธิ์ ปรับสมดุลนะครับในชีวิตของท่านให้พบเจอแต่เรื่องดีๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ